สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะคุณนายคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง 19 นะคะคุณฟังทาง FM 98.5 ค่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะประจำวันนี้ค่ะวันจันทร์นะคะวันแรกของสัปดาห์ค่ะ17 กรกฎาคม 2560 ค่ะ
เช้าวันนี้ประเทศไทยมีแต่ข่าวดีๆ
ข่าวดีๆ
ครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
ข่าวดีๆข่าวแรก ต้องพูดถึง
นั่นก็คือ
คลี่คลายได้แล้วคดี8ศพ
โหล
อ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ุ้นมาตั้งแต่วันที่ 10 หลังเกิดเหตุนะคะ
ประธานโทษคดีนี้เป็นคดีระดับประเทศ
ใช่ค่ะยกครัว
ใช้เวลาคลี่คลายแค่6วัน
ใช่ค่ะนับจากเกิดเหตุวันที่ 10 ที่ผ่านมาค่ะ10 กรกฎาคม
เมื่อวานผบ.ตร.พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาสามารถตั้งโต๊ะประกาศชัยชนะ สามารถคลี่คลายคดี สามารถจับกุมผู้ก่อเหตุฆ่ายกครัว
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อวรยุทธ์สังหลังผู้ใหญ่บ้านอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ใช่ค่ะผู้ใหญ่บัตรเนี่ยแหละค่ะ
ได้ทั้งแก๊งรวมทั้งสิ้น
7 บวก 2ค่ะ7คือไปก่อเหตุในที่เกิดเหตุอีก2อยู่เบื้องหลังค่ะเป็น9ใช่ไหมคะ
2มีส่วนเกี่ยวข้อง
มีส่วนเกี่ยวข้อง
mastermind จริงๆก็อยู่ใน7นั่นแหละ
นั่นแหละ
ไปกระทำการด้วยตัวเองนั่นแหละ
ค่ะไปสั่งการในพื้นที่ด้วย
อีก 2 นั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่น่าจะเป็นระดับปลายแถวแล้วล่ะคนแถว2แถว3
ค่ะ
ก็ สุดยอดนะคดีนี้ สังเกตไหมครับคุณฟังคุณผู้ชม คดีนี้นะครับผบ.ตร.ลงพื้นที่ ไปกินนอนที่นั่น ไปคุมคดีด้วยตัวเองเคยเจอไหมครับคดีไหนที่ผบ.ตร.ลงพื้นที่ไปกินไปนอนไปคุมคดีด้วยตัวเองเป็นคดีแรกกระมัง
ก็ถือเป็นคดีสำคัญ
ผบ. ตร. ผบ.แปะเนี่ยเป็นผบ.ตร.มากี่ปีแล้วครับ ถ้านับถึงสิ้นเดือนกันยายนปีนี้ก็ครบ 2 ปีเต็ม
ค่ะ 2 ปีเต็ม
ครบ2 ปีเต็มนะฮะ เข้ารับตำแหน่ง ตุลา 58 59 60ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ค่ะ ปีนี้60ค่ะ
ในช่วง2 ปีที่ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.นี้เป็นคดีแรก ที่เราได้เห็นผบ.ตร.ลงพื้นที่ไปกินไปนอน
Action ไปเลย action ด้วยตัวเอง
ไป action ไปคุมคดีด้วยตัวเอง
ลงพื้นที่ตอนกลางคืนที่ไปในที่เกิดเหตุแต่ละจุดก็ลงพื้นที่ด้วยนะฝนตกก็ไปลุยนะ
และน่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือ ทัพหลวงไปทั้งทีมันต้องครบดังนั้นสังคม อาจจะตื่นตะลึงกับทัพใหญ่ที่เคลื่อนจากกรุงเทพลงไปที่จังหวัดกระบี่
ยกทีมลงไปทั้งหมด
โดยเฉพาะที่อ่าวลึก
ค่ะ
ครั้งนี้ผบ.ตร.ยกทีมเกือบจะทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปทำคดี ประกอบด้วย พลตำรวจเอกระดับรองผบ.ตร.และเทียบเท่าอย่างน้อย3พลตำรวจเอก
ค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานพลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษาพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
อืม
ระดับพลตำรวจโทในระนาบผู้ช่วยผบ.ตร.และผู้บัญชาการ อย่างน้อยๆ7นายด้วยกัน
อืม
เกณฑ์ลงพื้นที่ตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ภาค 7 ภาค 8 ภาค 9 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดน
4ละ
ภาคใต้
ค่ะ
เป็น
5แล้วค่ะ
5 ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเป็น 6
6
และยังมีอีกหนึ่งผู้ช่วยผบ.ตร.ก็คือผู้ช่วยช้าง
อืม
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกียรติวรชัยอย่างน้อยๆเนี่ย
7
7พลตำรวจโท
ค่ะ
ระดับคอมแมนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องนับระดับผู้การนะฮะผู้การนี่อีกเพียบ
ค่ะ ในพื้นที่ยังไงก็ต้องมาหรือพื้นที่เกี่ยวข้อง หลากหลายจังหวัด
ครับ มืออาชีพจากส่วนกลางอย่างเช่นผู้การกองปราบก็ต้องลง
ค่ะ
มือพิสูจน์หลักฐานที่เป็นมืออาชีพจริงๆจากส่วนกลางก็คือผู้การสพฐ.ก็ต้องลง
แน่นอนค่ะ
พื้นที่ด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
6 วัน คลี่คลายคดีได้
อืม
จับกุมผู้ที่ ฆ่ายกครัวได้ทั้งสิ้น7ใช่ไหมครับ
ค่ะ
7 เป็นชาย
7 คือไปในที่เกิดเหตุ
6ชาย 6ได้ทั้งหมด8หรือ7ที่จับได้ครั้งนี้
ค่ะ จับได้7ค่ะอยู่ในที่เกิดเหตุ7ค่ะที่ไปปฏิบัติการ 7 ค่ะ
จับได้7 7เลยนะฮะ ใน7นั้นเป็นชายล้วนหรือไงฮะ
เป็นชายล้วนค่ะ
ชายล้วนเห็นบอกมีผู้หญิงด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีผู้หญิงอีกหนึ่งด้วยค่ะ
อีกหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งสิ้นเป็น8เป็นอย่างน้อย
ค่ะ
8ก็คือกิ๊กของหัวโจก สาเหตุไม่ใช่เรื่องโรงโม่หิน
จากเดิมตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเรื่องโรงโม่หินที่มีประโยชน์ขัดแย้งกัน
สำคัญที่สุดนะฮะในระยะเวลา6วันถ้าเรามีโอกาสได้เปิดความรู้สึกของบุคคล2คน เขาคงบอกว่าผมยิ่งกว่าตกนรกตลอด6วันที่ผ่านมาเพราะผมกลายเป็นเป้าสายตาของสังคมผมกลายเป็นจำเลยสังคมในคดี8ศพคนนี้ก็คือโกเสิร์ต
โกเสิร์ต
ก็คือ
เชษฐดนัยค่ะถิ่นพังงานะคะถือว่าเป็นเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่บ้านด้วยคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ผู้ใหญ่วรยุทธ์
ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือโกเก่ง
ค่ะ
นารินทร์เก่งธนทรัพย์ เรื่องของเรื่องนะ ต้องบอกว่ามันเป็นความซวยของโกเก่งจริงๆนะฮะ โกเก่งเนี่ยโดยอาชีพเป็นคนทำโรงโม่หิน
ใช่
มีโรงโม่หินที่สิเกาจังหวัดตรัง
ค่ะ
แล้วขยายมาขออนุญาตทำโรงโม่หินที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ใช่ค่ะขยายพื้นที่มา
ได้รับอนุญาตแล้วแต่จนป่านนี้ก็ยัง
เปิดให้บริการอะไรไม่ได้ทำธุรกรรมไม่ได้
เปิดไม่ได้
ใช่ยังเปิดไม่ได้อยู่นะคะแม้จะได้ใบอนุญาต
แม้กระทั่งหันมาใช้บริการเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่วรยุทธ์
ค่ะ
ใช้บริการของผู้ใหญ่วรยุทธ์เคลียร์มวลชนในพื้นที่ก็ยังไม่สนิทก็ยังไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จใช่ยังไม่เรียบร้อยดีค่ะ
โอ้ก็ว่ากันไปสรุปก็คือเรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่อง
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผู้ใหญ่วรยุทธ์
อืม
หรือที่เขาเรียกกันว่าผู้ใหญ่บัตร
อืม
ได้เอาโฉนดที่ดินของพ่อตา
อืม
ไปขายฝากกับ คนที่ชื่อบังฟัด
บังฟัดนะคะหรือซูริกฟัดนะคะบ้านนพวงศกุลค่ะ
ด้วยวงเงินแค่ล้านบาทเศษ
อืม
ปรากฏว่าเมื่อผ่อนหนี้จนหมดไปขอโฉนดคืน
ไม่ให้คืน
บังฟัดไม่คืน
นี่แหละ
เพราะบังฟัดเอาโฉนดไปวางค้ำประกันขอเปิดวงเงินโอดีจากแบงค์
อืม
เอาเงินจากแบงค์ออกมา10 กว่าล้าน
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะ ผู้ใหญ่วรยุทธ์เท่านั้นยังมีชาวบ้านอีกรวมกันทั้งสิ้น10 กว่ารายในพื้นที่ตรงนั้นที่เอาที่ดินไปขายฝากกับบังฟัดและบังฟัดเบี้ยวด้วยวิธีการเดียวกัน
นั่นแหละ นี่แหละ
เกิดเป็นคดีความฟ้องร้องระหว่างกันระหว่างผู้ใหญ่วรยุทธ์กับบังฟัด
ใช่ค่ะมีการฟ้องร้องกัน
ถึงขั้นขู่จะเก็บขู่จะฆ่า ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ว่ากันว่าบังฟัดก็จ้องจะอุ้มเนี่ย ผู้ใหญ่วรยุทธ์เนี่ย3 ครั้งด้วยกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ไปปี59ที่ผ่านมา3ครั้งทีเดียวนะคะแต่ไม่ประสบความสำเร็จจนมาครั้งนี้แหละค่ะ
แต่ไม่สำเร็จ มาครั้งนี้รายละเอียดข้ามไปเลยนะฮะรู้กันหมดแล้วนะฮะแต่เราจะต่อสายไปที่
ค่ะ โกเก่งเนี่ยแหละค่ะคุณนรินทร์เก่งธนทรัพย์เนี่ยแหละค่ะว่า6วันที่ผ่านมาตั้งแต่คดีมันยังไม่มีการคลี่คลายอยู่กันแบบไหนทุกทรมานแค่ไหนที่ถูกจับผิดหรือถูกเฝ้าจับตามองอยู่นะคะ
ผมเข้าใจว่าคุณนรินทร์เก่งธนทรัพย์หรือที่เขาเรียกกันว่าโกเก่งเนี่ยนะครับ โดยพื้นฐานเป็นคนทำโรงโม่หินเป็นเจ้าของหจก.โรงโม่ตรังภูทอง
ค่ะ
ทำโรงโม่หินอยู่ที่สิเกาจังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง
ในเวลาต่อมา มาขออนุญาตทำโรงโม่หินที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ในนามบริษัท
อ่าวลึกศิลาทองนะคะ
ว่ากันที่จริงก็ได้รับอนุญาตแล้วล่ะ ในจังหวะที่ได้รับอนุญาต ก็มีคนชักพาให้มารู้จักกับโกเสิร์ต
ค่ะ
เชษฐดนัยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่วรยุทธ์
ใช่สนิทกันมาก
โกเก่งก็คิดว่าทำธุรกิจพันอย่างนี้เกี่ยวกับคนพื้นที่จะดีกว่า
ใช่มันจะช่วยได้
ดังนั้นจึงเกิดการเชื่อมโยงดึงเอา โกเสิร์ต
ค่ะ
เชษฐดนัย
ค่ะ
เข้ามาร่วมถือหุ้นในบริษัทอ่าวลึกศิลาทอง
ที่กระบี่เนี่ยแหละค่ะที่จะลงทุนทำโรงโม่หินที่กระบี่
แต่แม้กันนั้นจนกระทั่งบัดนี้
ก็ยังไม่เรียบร้อย
ทั้งโกเสิร์ตทั้งผู้ใหญ่วรยุทธ์เพื่อนสนิทของโกเสิร์ตก็ยังไม่สามารถเคลียร์มวลชนในพื้นที่ได้
ใช่
ก็ยังถูกต่อต้านจนกระทั่งไม่สามารถเปิดโรงโม่หินได้
อืม
ทั้งที่ได้รับอนุญาตแล้ว
ค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของผลประโยชน์โรงโม่หิน
โรงโม่หิน ว่าตรงนี้เป็นประเด็น
พูดกันว่า ผู้ใหญ่วรยุทธ์ ได้รับเงินค่าเคลียร์มวลชนไปตั้ง25 ล้านบาทแล้ว
แล้วเคลียร์ไม่สำเร็จ
ปรากฏว่าเคลียร์ไม่สำเร็จเงินก็ไม่มาคืน
นี่แหละที่เป็นประเด็นตอนแรกที่มีการตั้งข้อสังเกตกัน
ครั้งแรกเขาว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
ครั้งแรกเขาว่ากันอย่างนั้นเอาละครับเราเบรกก่อนดีไหม
ค่ะ
แล้วประเดี๋ยวเราเคลียร์สายได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ช่วงหน้าจะได้มาคุยกับโกเก่งนะคะพักกันสักครู่ค่ะ